สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับโอม Regent Home Car นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถนะครับ Eco Car นะครับเครื่องแค่1,200นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆนะครับแล้วก็ยังเป็นรถ hatchback นะครับ5ประตูด้วยมีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คันนี้เลยครับ Toyota Yaris 1.2E นะครับปี 2018 ที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะครับแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะครับเราจะมาดูนะครับรูปโฉมภายนอกของเขาก่อนละกันนะครับโอเคมาเรามาดูกันเลยนะครับคันนี้นะครับก็ เป็นรถที่ดีไซน์สวยมากๆนะครับด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นรถสีดำด้วยนะครับพวกโครเมียมพวกโคมไฟด้านหน้าต่างๆเนี่ยมันก็จะตัดกับสีดำซึ่งสวยมากๆนะครับก็ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับหรือไฟตาเพชรนั่นเองนี่ แบบนี้เลยนะก็คือดีไซน์โฉบเฉี่ยวอยู่นะครับแล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำครับที่ผมบอกไปว่าสีดำมันตัดกับสีอะไรก็สวยนะครับก็คือโครเมียมตรงนี้นะครับตัดกับสีดำสวยอีกเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าราคาดีมากๆนะครับผ่อนไม่ถึง 6,000 เลยนะครับก็คันนี้เหมาะมากๆนะครับถ้าจะใช้ไปทำงานนะครับไปใช้ เป็นน้องๆนักศึกษาก็เหมาะเลยนะครับหรือว่าขับไปทำงานขับในเมืองถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับ ด้านหน้าของเขากระจังด้านหน้าของเขานะจะเป็นดีไซน์คล้ายๆอันนี้อาจจะไม่ใช่แนวรังผึ้งนะมันจะเป็นผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันก็สวยนะครับเป็นขั้นๆแบบนี้นะ สวยเลยนะตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็แค่บอกเรามานะครับส่วนลดโปรโมชั่นเราก็มีนะครับ ส่วนลดโปรโมชั่น 20,000 บาทเนี่ยลูกค้าจะเอาไปเป็นส่วนลดตัวรถก็ได้หรือว่าจะเอามาทำไฟเพิ่มติดกล้องหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ด้านหน้าก็คือสวยมากๆนะครับ มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างของเขานี่ได้เป็นล้อได้เป็นยาง Bridgestone มาเลยนะ ยาง Bridgestone สวยๆเลยนะครับเป็นขอบ15 นิ้วนะ ดีเลยนะครับ ก็ใช้งานได้อีกหลายปีนะร่องยังลึกนะครับนี่ ร่องยังลึกอยู่เลยนะนี่วัดจากนิ้วผมได้เลยเนี่ยร่องลึกอยู่นะ ลงไปเป็นข้อเลยนะครับโอเค ต่อมาคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นสภาพก่อนการบำรุงนะครับเรายังไม่ได้ล้างเลยนะนี่คือยังไม่ได้ล้างนะแต่ว่ามันสวยมากเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นว่าต้องเก็บงานตรงไหนเลยนะ ก็คือสภาพดีจริงๆเพราะว่า Regent Home Car ของเรานะครับคัดรถสวยเกรดคุณภาพไมล์น้อยด้วยนะครับ ดีมากๆอ่ะคันนี้นะครับกระจกของเขานะก็เป็นกระจกแท้เดิมครับจากโตโยต้าเลยนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันและที่สำคัญนะครับคันนี้เรามีกันสาดมาให้ด้วยนี่ เราติดกันสาดนะครับชุดแต่งก็ครบเหมือนกันนะครับ มือจับของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีดำนะ ใช้งานได้ดีทุกประตูเลยนะครับนี่ยังไง คือนี่ก่อนล้างนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้บำรุงนะแต่ว่าสวยขนาดนี้คุณผู้ชมอ่ะเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังคันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นรถ hatchback นะครับเป็น5ประตูนะเขาก็เลยจะมีพื้นที่เก็บของด้านหลังเพิ่มขึ้นด้วยนะอ่ะเรามาดูดีไซน์ก่อนแล้วกัน ดูไฟท้ายเขา ไฟท้ายเขาอะเล่นตั้งแต่ข้างๆเลยนะ เล่นมาตั้งแต่ข้างๆยันมาข้างหลังนะครับ และสวยมากๆด้วย ผมจะบอกเลยว่านี่สีแดงครับทีมตัดกับสีขาวสวยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นโครเมียมนะพวกโลโก้ต่างๆของเขา Toyota Yaris นะครับนี่เป็นตัว E นะครับสวยมากๆนะตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เช่นเดียวกันเลยก็คือบอกเรามาเราติดแต่งให้เพิ่มได้นะครับอ่ะด้านหลังตรงนี้จะมี park sensor ให้2จุดด้วยกันนะครับ เตือนถอยเวลาถอยรถก็ถ้าจะชนมันก็จะแจ้งเตือนก็ถือว่าโอเคนะอ่ะเรามาเปิดดูข้างหลังกันฟึบ ขออภัยในน้ำด้วยนะครับเมื่อคืนฝนตกนะโอเคนี่ พื้นที่เก็บของอ่ะไม่ได้น้อยเลยนะ ใส่แบบว่ากระเป๋าเดินทางได้สัก 2-3 ใบเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ นี่อ่ะเราไปดูข้างล่างกันสิ ตัวนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะครับให้ครบเลย ดีมากๆอ่ะต่อไป ก็คือเรามาดูด้านหลังกันนะครับนี่ ฝาท้ายของเขานะครับจิกเข้านะ จิกเข้านะครับก็คือไม่เคยมีชนนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีคว่ำ 100% นะครับเรารับประกันให้นะครับ Regent Home Car นะครับกว่าเราจะคัดรถได้แต่ละคันเนี่ยค่อนข้างจะพิถีพิถันนะครับแล้วก็เลือกมาอย่างดีประวัติต้องดีนะครับเลขไมล์แท้เช็คได้นะครับประวัติเช็คได้นะครับกว่าจะได้แต่ละคันก็คือเพราะว่าเราเป็น premium used car นะครับก็คือรถมือ2เกรดพรีเมียมคัดมาให้ลูกค้าแล้วนะครับโอเค อ่ะด้านนอกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันดีกว่าไป ตามมาเลยตามมาเลย ฟึบ โอ้โห ลูกค้าครับ นี่มันก่อนมันนี่มัน รถมือสองจริงเหรอเนี่ย <laughs> สภาพมันใหม่มากเลยนะ ลูกค้าดูสิสภาพดีมากนะครับแล้วก็เบาะที่นั่งของเขานะครับก็ยังนิ่มนะนิ่มฟองน้ำนี่ถือว่าแน่นๆเลยนะครับมีดีไซน์กราฟิกนี่ตัดเป็นสีน้ำเงินเป็นดีไซน์กราฟิกนะ สวยๆเลยนะครับ คือสภาพเบาะคือดีมากๆใหม่มากๆนะครับอ่ะลองนั่งก่อนนะ คุณผู้ชมว่ามันเล็กไหม ผมตัวใหญ่นะ แต่ดูผมนั่งสิ เข่าเหลือๆนะ เวลาผมขับอย่างเงี้ยผมต้องเอาเข้าไปอีกเลย คือพื้นที่มันเยอะมาก พื้นที่มันกว้างนะไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับ ก็โอเคเลยนะสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า ชึบ โอ้ โอ้โหแอร์เย็นมากทันทีเลยนะเฮ้ยแอร์เย็นทันทีเลยอะ2-3ก็พอแล้วนะครับแอร์เย็นโอเคคันนี้นะครับออปชันของเขานะเริ่มจากพวงมาลัยกันเลยดีกว่านะครับพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะ ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับ และที่สำคัญ Eco Car เนี่ยมันจะหาได้น้อยมากๆนะครับในรถราคาประมาณนี้ที่เขาจะมีบลูทูธมาให้ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ Eco Car มีบลูทูธนะ นี่ ก็คือดีมากๆนะครับอ่ะเรามาดูพวกมัลติมีเดียสิฟังเสียงอย่างที่ผมบอกไปนะครับรองรับวิทยุ FM AM นะครับ มี เชื่อมต่อ นี่อยู่นี่มี USB มี AUX นะครับ ชาร์จไฟได้นะครับแล้วก็ เรามาดูเสียงกันฟังเสียงเพิ่มจากพวงมาลัยได้เหมือนกัน เสียงดังนะเสียงดังฟังชัดนะใส่แผ่นซีดีได้ด้วย ใส่แผ่นซีดีได้ด้วยแต่เดี๋ยวนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครใช้ซีดีแล้วไหม ก็เรามาใช้เป็นพวก AUX หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธไปเลยดีกว่าเนาะสมัยนี้แล้วนะครับส่วนแอร์เรามาดูแอร์สิ อย่างที่ผมบอกอะแอร์มันเย็นอะ แอร์มันแรงมากเลยนะแล้วก็ปรับ อุณหภูมิได้นะ ธรรมดา Eco Car เนี่ย ถ้าเราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยมันจะปรับด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นหมุนอะแต่อันนี้เป็นดิจิตอลนะ ผมว่ามันดีมากเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยนะคันนี้กับ Toyota Yaris นะครับ 1.2E ปี 2018 ปีใหม่นะครับและที่สำคัญที่ผมบอกไปช่วงต้นมาดูไมค์กันหน่อยสิ ไมค์คันนี้นะครับไมค์คันนี้นะครับอยู่ที่ 44,145 กิโลนะครับ ลดราคา 325,000 บาทประหยัดน้ำมันสภาพใหม่มากๆนะครับ ผ่อนไม่ถึง 6,000 ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับแคปคลิปนี้ไว้นะครับแคปหน้าจอคลิปนี้ไว้นะครับส่งมาที่ Line Official ของ Regent Home Car นะครับ @regenthomecar นะครับ ก็คุณได้รับส่วนลดนะครับ 20,000 บาทนะดีมากๆสภาพก็คือโอ้กริ้งเลยนี่มีกระจก ทุกอันนะไฟก็ แน่นอนว่าติดดีนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะคันนี้ถ้าขับเอาไปใช้อ่ะ ไม่เน้นเครื่องแรงเน้นใช้งานผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับว่ารถอีโคคาร์เล็กๆแบบนี้จะนั่งสบายหรือเปล่าไป มาถึงด้านหลังนะครับ ก็ ผมว่านั่งสบายเหมือนกันนะนี่ ดูสิผมตัวใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนะผมตัวใหญ่นะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านหน้ายังเหลืออยู่เลยนะเบาะด้านเนี้ย เมื่อกี้ยังไม่ได้ปรับลงมานะครับ เนี่ยผมปรับให้ดูเลยดีกว่าเอาละนะครับสำหรับด้านหลังนะครับผมถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะเบาะเขาก็สวยนะครับดีนิ่มมากๆนะครับเป็นเบาะผ้าด้วย นะแล้วก็ เข่าด้านหน้าไม่ชนนะหัวด้านบนก็ไม่ชนนะครับ ก็ นั่งได้ข้างหลังเนี่ย3คนผมว่าได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้านหลังอีก ผมถือว่าคันนี้ดีมากๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่าก็ แคปหน้าจอของคลิปนี้มานะครับ ส่งไปที่ Line Official ของ Regent Home Car นะครับ @regenthomecar นะครับ ก็ได้ส่วนลดเพิ่มมาเลย 20,000 บาทนะครับ ผมก็ ขอฝากเจ้าคันนี้ไปด้วยนะครับ Toyota Yaris นะครับ 1.2e ปี 2018 นะครับ ไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ